พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดข้าวต้มค่ะ นี่ค่ะ ยายจิ๋มสิแช่ข้าวค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นข้าวขาว ข้าวเหนียวเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นข้าวก่ำค่ะ ยายจิ๋มใส่อย่างละถ้วยค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วดำ ยายจิ๋มก็สิแช่น้ำค่ะ สิแช่ข้ามคืนเด้อค่ะพี่น้อง มันถึงนิ่ม นี่ค่ะ ถั่วดำ คันซั้นถั่วมันก็บ่นิ่มพี่น้อง เวลาเฮาเอาไปนึ่งมันก็สิบ่นิ่ม มันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ถั่วดำค่ะ เอาข้าวแช่กันก่อนค่ะพี่น้อง เอาข้าวก่ำลงไปค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มใส่ปริมาณท่อกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปหม่าค่ะพี่น้อง เนี่ย คันเฮาเอาตั้งแต่ข้าวก่ำ เฮ็ดแต่ข้าวก่ำ มันบ่นิ่มเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้มันนิ่มต้องผสมข้าวขาวนำค่ะ นี่ค่ะ มันสินิ่มดีขนาด เนี่ย แช่ปนกันไว้ค่ะพี่น้อง หม่าปนกันไว้ เดี๋ยวยายจิ๋มไปหม่าก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วก็หม่าแล้วพี่น้อง เอาน้ำใส่ไว้แล้วค่ะ ถั่วยายจิ๋ม นะคะ ยายจิ๋มสิหม่าไว้ข้ามคืนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ข้าว อันนี้ข้าวหม่าค่ะพี่น้อง เนี่ยยายจิ๋มล้างแล้วก็เอาน้ำใส่หม่าไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ข้ามคืนคือกันค่ะ เดี๋ยวจั่งมาห่อกันค่ะพี่น้อง เหนียวที่ยายจิ๋มหม่าไว้นะคะ นะคะ ใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำ อันนี้ถั่วที่แช่ไว้ค่ะ นะคะ กล้วยค่ะพี่น้อง กล้วยสองหวีค่ะ เฮาสิมาห่อข้าวต้มมัดกันค่ะมื้อนี้ ตองยายจิ๋มตัดไว้แล้วค่ะ นะคะ ตัดไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาปอกกล้วยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กล้วยยายจิ๋มปอกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หั่นเคิ่งเลยค่ะ หั่นเคิ่งหน่วยเลยนะ มันได้หวานๆ เดี๋ยวมาห่อกันค่ะพี่น้อง กล้วยยายจิ๋มใส่เคิ่งหน่วยเลยเด้อพี่น้อง ปาดเคิ่งเลยค่ะ อันนี้ข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวก่ำนะคะ ถั่วค่ะ โอ้ย ห่อใหญ่โพดพี่น้อง จับกีบ กินกีบเดียวนี่อิ่มเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งข้าวต้มยายจิ๋มติล่ะ กีบเดียวพี่น้อง อิ่มเลย กีบข้าวต้มแหม นี่พี่น้อง ยายจิ๋มบ่มีตอกค่ะ ยายจิ๋มก็เลยสิเอาฟางมัดเอาโลดพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ข้าวต้มมัดยายจิ๋ม กินกีบเดียวอิ่มเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเฮ็ดไปจนแล้วพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกค่ะ ห่อแล้วล่ะพี่น้อง แล้วยายจิ๋มก็สิมามัดค่ะ มัดเป็นคู่กันค่ะพี่น้อง นะคะ จับคู่กัน ยายจิ๋มบ่มีตอกค่ะ ยายจิ๋มก็เลยเอาเชือกฟางค่ะพี่น้อง มัดเอา นี่ค่ะ มันก็สิเป็นคู่กันจังซี่ค่ะ แล้วเราก็สิเอาไปนึ่ง มื้อนี้ยายจิ๋มสินึ่งเอาค่ะ เพราะว่าข้าวมาไว้แล้วพี่น้อง ข้าวมาแล้ว บ่แม่นข้าวสารค่ะ มัดแล้วล่ะพี่น้อง ข้าวต้มยายจิ๋มมัดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเอามาใส่ซึ่งนึ่งค่ะ ที่เหลือพี่น้องคะ <laughs> ยายจิ๋มเฮ็ดหัวอีโอก อันนี้คือข้าวต้มเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ย ไอ้ที่เหลือๆ มันค่ะ ทั้งข้าว ทั้งกล้วย ทั้งไอ้ถั่ว ก็เลยเอามาใส่รวมกันค่ะพี่น้อง นี่ในห่อใหญ่เนี่ย แล้วก็สินึ่งใส่นำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาตั้งไฟแล้ว เด้ค่ะ เตาถ่าน อ่ะ เดี๋ยวเอาฝามาปิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ ตอนมันสุกค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วพี่น้อง ข้าวต้มยายจิ๋มนะ สุกแล้ว นี่ค่ะ มาเบิ่งข้าวต้มยักษ์กันพี่น้อง <laughs> ข้าวต้มยักษ์ เป็นแนวไหนมาเบิ่งกันนะ โอ้ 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 ความ <laughs> เอา มากินข้าวต้มยักษ์นำกันพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย ข้าวปุ้น ถ้ากินหัวอีโอกมันก็คือ บัดสุดท้าย บัดสุดท้ายค่ะพี่น้อง เนี่ย แม่เพิ่นก็สิเอาซ้อนขวด เอานำไอ้แป้งที่เหลือติดบูมอะค่ะพี่น้อง แล้วก็ถิ่มลงในหม้อ เป็นหัวอีโอก เส้นดีๆ บ่กินพี่น้อง ถ้ากินหัวอีโอก <laughs> อันนี้ก็คือกันล่ะ อันนี้คือกันพี่น้อง คน เปิดเบิ่งกันนะ เป็นแนวใด ปะโถ อย่างคักเลยบัดนี้ นะ มันเหลือพี่น้อง มันเหลือตอง พุ้นน่ะ เนี่ย เทิงถั่ว เทิงข้าว เทิงกล้วย อยู่ในนี่หมดพี่น้อง หัวอีโอก <laughs> ซิมเบิ่ง แซ่บพี่น้อง หวานกล้วย พุ้นน่ะ ถั่วก็บักหลายหนึ่งเด้ห่อนี่พี่น้อง ของเหลือทั้งหมดนั่น ยายจิ๋มใส่ห่อนี่เลย เนี่ย บัดสุดท้าย เป็นหัวอีโอกเลย เด็กน้อยสมัยสมัยบ่ฮู้ดอกว่าหัวอีโอกคือหยัง ของที่เหลือ เหลือ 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 จากเฮาเฮ็ดข้าวต้มนี่แหละพี่น้อง เอามาใส่รวมกัน กล้วยก็หลายกว่าหมู่ ถั่วก็หลายกว่าหมู่ ถั่วหลายขนาดเลย ฮ้อนพี่น้อง ยายจิ๋มปรุงออกจากหม้อแล้วก็เอามาเลย พี่น้อง ไผสิเอาไปห่อแบบยายจิ๋มก็ได้เด้อค่ะ บ่ต้องต้มน้ำคือสมัยแต่กี้ สมัยก่อนข้าวบ่ได้แช่ ข้าวสารบ่ได้แช่พี่น้อง เอาข้าวสารเฮานี่มาเฮ็ดข้าวต้มโลด มันก็นานสุกพี่น้อง ต้มมาสั่นลางเทื่อก็บ่ฮอดแต่บ่สุก อันนี้เฮาหม่าซะก่อนพี่น้อง หม่าข้าว เฮาบ่ต้องต้มให้มันยากเลย ใส่ซึงหนึ่งโลดพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ